ว้าว สนามเด็กเล่น
ลาก่อน
ว้าว
ว้าว
ยูฮ
ยูฮู
ู
เสียงอะไรกันน่ะ
ฮะ นี่มันเสียงเหมือนแมวร้องเลย เอ๊ะ ไม่อยากจะมี
แต่ฉันว่าฉันได้ยินเสียงมาจากตรงนี้นี่นา
อ๋อจริงด้วย นี่เจอตัวแล้ว
ว้าว สวยจังเลย
เจ้าตัวเล็กหลงทางอยู่อย่างนั้นหรอ พาเด็กๆกลับบ้านแล้วดูแลพวกเขากันดีกว่า
โอ้ โอเค
อ่ะ ไปทางขวา
โคนัน ดูนี่สิ
ฮะ
พวกเราเจอลูกแมวหลงทางก็เลยพามันกลับบ้าน
ดูสิ ลูกแมวสวยจังเลย ขอฉันกอดสักครั้งหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ได้จริง ได้แล้ว สวยจริงๆ fantastic ถ้างั้นดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องสร้างที่อยู่ให้ลูกแมวพักผ่อนกันแล้วล่ะ
เอ่อ แต่ว่าจะสร้างยังไงล่ะ
นึกอะไรดีๆออกแล้ว รอแป๊บนะ เอาลูกแมวมาใส่ไว้ในนี้
ฮะ
ร่องนั้นมันเล็กเกินไป
หรือว่าจะใส่ตรงนี้ไม่ได้กันนะ เล็กจริงๆด้วย อ่ะ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆออกแล้ว เราก็สร้างสองหลังซะสิทาดา
ว้าว
เดี๋ยวฉันจะสร้างอันหนึ่งเอง
Three little kittens
ได้จริง บ้านพักแมวน้อยของ boram ดูสวยจริงๆเลย
เป๊ะเลยล่ะ สุดยอด ว้าว สู้ๆนะ ได้จริง
เหลืออีกหนึ่งบ้านที่พวกเรายังต้องสร้างนะ รีบสร้างกันเถอะ
ใช่เลย
เสร็จแล้วทาดา วางหมอนลงเร็วเข้า บ้านของเราสวยกว่าเห็นเห็น ตายแล้ว ทาดา พาลูกแมวเข้าไปในบ้านใหม่กันเถอะ
ได้เลย ฉันจะพามันมาที่นี่ นี่ไงบ้านใหม่เธอ ชอบไหมล่ะ
ว้าว ดูชอบกันนะ
พวกเธอให้ขนมกัน พวกแมวน้อยดูหิวกันมากๆเลยล่ะ อ่ะ ให้ตัวละอัน
มาให้ขนมกัน
อะไรละสิ
ตายจริง กินเก่งกันจังเลย
วันนี้พวกเราได้สร้างบ้านให้พวกแมวน้อยได้พักผ่อนกัน สนุกไหมจ๊ะ
สนุกมาก ๆ เลยล่ะ
พวกเขาดูจะชอบใจมากๆเลย
ตายจริง ตายจริง
ลาก่อน
อ่อนโยนจังเลยล่ะ อ่อนโยน
แล้วก็เสร็จเรียบร้อย
เย้
เนื่องจากเราไขปริศนาเสร็จแล้วมาเล่นซ่อนหากันเถอะ
โอเคค้อนกรรไกรกระดาษ
ใช่แล้วโยจิคือไอที
ตกลงฉันจะนับหนึ่งถึงสิบนะ
ตกลงจะต้องหาที่ซ่อน
ฉันจะนับหนึ่งสอง
ฉันต้องซ่อน ที่นี่ไม่ใช่ที่จะซ่อนที่ไหนดีนะ
มาซ่อนที่นี่กันเถอะ
โอเคมาซ่อนที่นี่กันเถอะลงมาเร็ว
ทุกคนสามารถหาฉันได้ที่นี่
ฉันคิดว่าที่นี่ไม่เหมาะที่จะซ่อนนะฉันควรจะซ่อนที่ไหนดีอะโอ้ห้องน้ำฉันจะไปซ่อนในห้องน้ำ
ฉันเห็นคุณนะโคนัน
โอ้จริงเหรอฉันควรหาที่ซ่อนที่อื่นนะ
เจ็ด แปด
ไม่ใช่ที่นี่ ต้องหาที่อื่นนะ
Daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I
ไม่ใช่ที่นี่ด้วย
am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are
ฮะ อืม มันไม่ใช่อย่างนั้นด้วย โอ้ยฉันเข้าไปไม่ได้ ไม่ใช่ตรงนี้ ฉันจะไปซ่อนที่ไหนดีล่ะเนี่ยอ่าแค่นั้นแหละ เสร็จเรียบร้อย มาแล้วเหรอ ไปรับกันเลย ว้าว ดูบล็อกเหล่านี้ทั้งหมดสิ ได้เวลาสร้างแล้ว ทาดา
เก้า สิบ ฉันกำลังมา คุณอยู่ที่นี่ไหม ฉันเจอคุณแล้ว
บางทีฉันน่าจะหาที่ซ่อนอื่น
ไปตามหา boram กันเถอะ
ตกลงมาตามหา boram กัน boram อยู่ที่ไหนอ่ะ คุณหาเธอเจอไหม
ไม่อะฉันไม่ได้
ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะ เฮ้ย boram ออกมาเถอะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่นี่
ฉันสงสัยจังว่าทำไมมีปราสาทอยู่กลางห้องอ่ะ โอ้ นี่คือเหตุผล
มาเล่นในปราสาทกันเถอะ
โอเค
โอเค คุณสร้างปราสาท boram ที่ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะ
boram เก่งจริงนะ
โอ้ย หัวใหญ่เกินกว่าจะเข้าที่นี่ได้อ่ะ
พวกคุณเล่นด้วยบล็อกวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
มันสนุกมาก
โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เจอกันใหม่ตอนหน้าจ้า บ๊ายบาย
ทำไมหัวฉันมันใหญ่จังเลย